มึงเคยสังเกตไหมเวลาคนบางคนเล่าเรื่องให้มึงฟังแม่งน่าเบื่อเหี้ยๆคุณครูบางท่านสอนไอ้เหี้ยชิบหายสอนเหี้ยอะไรไม่รู้หลับ แต่บางคนเวลาเล่าเรื่องให้มึงฟังพูดกับมึงเนี่ยอย่างเช่นกูเนี่ย มึงตื่นมึงตั้งใจฟังเพราะอะไร เพราะอะไรวะวันนี้กูจะมาบอกวิธีการเคล็ดลับการ present ไม่ว่าจะเป็น present หน้าห้อง present หน้าชั้นไปพูด pitch ไอเดียที่หาอะไร มึงตั้งใจฟังนะจ๊ะ โอเคมาขอแนะนำตัวก่อนนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับกูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้แปดไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งแต่ด้วยวิชาต่างๆที่กูสามารถทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนใน IELTS กับกูนะ add line มาเลย เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ Line ไอ ดี at @phuphatutor ตอนนี้มีเลขม.ปลายด้วยนะ สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้นเด้อ มาวิธีการ present ก่อนอื่นเลย present หน้าห้อง present หน้าชั้นการพูดกับคนอื่นให้ดีเกี่ยวกับสองเรื่องหลักๆเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องที่มึงพูด เรื่องที่มึงพูดน่าสนใจหรือเปล่า สอง วิธีการพูด มีอยู่แค่นี้ ถูกไหม มันไม่มีอะไรแบบลึกซึ้งไม่มีที่อะไรทั้งนั้นอะมีวิธีการพูดกับเรื่องที่มึงพูด โอเคไหม อ่ะหลายคนบอกเฮ้ยพี่บางทีผมต้อง present หน้าห้องโครงงานที่คุณครูให้มาเนี่ย กูก็ไม่ได้อยากรู้เพื่อนกูก็ไม่ได้อยากรู้ไม่มีใครอยากรู้แต่กูต้อง present มันจะทำไงให้สนุก มึงฟังเรื่องที่มึงพูดมึงสามารถเล่าออกมาให้สนุกได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่าเบื่อแค่ไหนก็ตามกูสอนหนังสือกูสอนฟิสิกส์กูสอนเลข บทละสองร้อยเก้าสิบนะเออกูยังสอนให้มึงตั้งใจฟังได้เพราะอะไร มาเรามาเริ่มกันก่อนกูจะบอกเรื่องเรื่องก่อนแล้วกูค่อยจะไปบอกวิธีการพูดนะเรื่อง เรื่องที่มึงพูดสำคัญยังไงรู้ไหม มึงจะต้องพูด ให้คนรู้สึก กูพูดกับมึงไปเนี่ยมึงจะไม่ได้อะไรถ้ามึงจำกูไม่ได้ ถูกไหมกูจะพูด information เยอะแค่ไหนกูจะให้ประโยชน์มึงมากแค่ไหนมึงจะไม่ได้เครียดอะไรเลยถ้ามึง จำไม่ได้ว่ากูพูดอะไร โอเคไหมแล้วกูรู้ว่าพวกมึงเนี่ย แทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ <laughs> ว่ากูพูดอะไรบ้างหลายคนกูก็เป็นนะมึงจะจำไม่ได้ถ้ามึงไม่รู้สึกมึงลองสังเกตดิ นะมึงปัด ไอ จี ปัด TikTok ครั้งล่าสุด มึงจำได้ไหม ว่ามึงดูอะไร มึงจำไม่ได้แต่ถ้ากูถามมึง Mission Impossible แปด ถ้าใครเคยดูนะ เป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงมึงจำได้ไหมมึงจำได้เพราะอะไรเพราะตอนที่มึงดูมึงรู้สึกตื่นเต้นเหี้ยๆเลยมึงรู้สึกมึงดูหนังบางเรื่องบางทีเศร้าเหี้ยๆมึงจำได้ถึงทุกวันนี้ ถูกไหมแต่ถ้ามันหนังน่าเบื่อมึงไม่ทำให้มึงรู้สึกเหี้ยอะไรเลยหรือคุณครูสอนเรื่องเออแคลคูลัสแบบ มึงลืมไปละเพราะอะไรเพราะมันไม่ทำให้มึงรู้สึกมึงก็ต้องพูดให้คนฟังรู้สึก รู้สึกยังไงมันมีหลายวิธีนะเว้ย นะมีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องเหมือนกู ฟังไอ้เหี้ยอ่ะอย่างเงี้ยรู้สึก <laughs> มึงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกูนะ feeling ทำยังไง มึงจะต้องพูดยังไง ให้คนฟังรู้สึกหนึ่งมึงจะต้องพูด เรื่อง story เล่าเรื่อง มึงต้องเล่าเรื่อง เล่าเรื่องในชีวิตมึงอะหรือเล่าเรื่องอะไรก็ตาม เข้าไปกันในเรื่องที่มึงจะ present มึงเห็นไหมหลายๆคนไป pitch ไอเดียอะสตาร์ทอัพอีเวนต์ไป pitch ไอเดียเล่าธุรกิจของเขาอ่ะเนี่ยผมเนี่ยไปดูนะ ผมเมื่อก่อนเนี่ยผมเริ่มมาจากศูนย์นะ ผมเนี่ยเออไม่เคยเป็นหัวแถวมาก่อนในชีวิตเลย ผมเนี่ยเริ่มมาเนี่ยผมเริ่มขายอุปกรณ์อันเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ น้อยๆ เก็บตังค์เก็บ มึงเห็นไหมมึงเล่าเป็น story เนี่ยคือเหตุผลที่ผมมาเปิดบริษัทนี้ แล้วผมเนี่ยก็ successful เพราะฉะนั้นผมอยาก raise fund จากคุณ มึงเห็นไหมนี่คือ story ที่เขาเรื่องเรื่องราวที่เขาเล่ากันมา เห็นไหมถ้ามึงเล่าเป็น story มันทำให้เกิด feeling มันทำให้เกิดแบบ empathy ว่ามึงโอ้ยกูเข้าใจเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ว่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้มึง present ได้ดีโอเคนะหนึ่งใส่ story เข้าไปนะมึงอย่าไปคิดเอาเองนะ อย่าไปมั่วๆนะ ถ้ามึงบอกว่าโหไป pitch กูไม่มี story แต่กูคิดขึ้นมา กูเห็นหลายคนแม่งทำร้านก๋วยเตี๋ยวหลายร้านแม่งบอกโหผมอะสูตรลับเนี่ยมาจากร้านอาม่าอากง ความจริงแม่งโกหกตอแหลไอ้เหี้ยนี่มึงอย่าทำทุเรศนะ story ต้องเป็นเรื่องเล่าของมึงจริงๆสองมึงจะพูดยังไงให้มึงรู้สึก พูดใช้คำเปรียบเทียบ คืออะไรวะ ถ้ากูบอกพวกมึงว่า เฮ้ย เหตุผลน่ะที่มึงไม่อ่านหนังสือมึงไม่ตั้งใจเรียนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงเนี่ยไม่ยังไม่เห็นนะมึงไม่มีความอยากที่อยากจะประสบความสำเร็จ ถ้ากูพูดอย่างเงี้ยมึงจะเฮ้ยมึงก็เป็นแค่ statement ธรรมดา แต่ถ้ากูบอกว่าเหตุผลที่มึงไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยมันก็เหมือนมึงปวดขี้อ่ะมึงไม่ได้ปวดขี้ไงถ้ามึงปวดขี้มึงต้องเดินไปห้องน้ำแล้วถูกไหมล่ะถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จมึงต้องตั้งใจเรียนไปแล้วเห็นไหมมึงรู้สึกไหมมึงรู้สึกแล้วเพราะอะไรเพราะกูใช้คำเปรียบเทียบการตั้งใจเรียนกับการปวดขี้โอเคนะเพราะนั้นถ้ามึงจะเล่าเรื่องให้มีคนรู้สึกให้คนฟังรู้สึกมึงจะต้องเล่าเรื่องด้วย story และเล่าเรื่องที่มีการเปรียบเทียบโอเคนะโอเคนะ metaphor หรือว่าเรียกว่า analogy อ่ะใส่สองอันนี้เข้าไปในเรื่องที่มึงจะเล่าไม่ว่ามึงจะ present เรื่องอะไรก็ตามคราวนี้มาดูวิธีการพูดบ้างวิธีการพูดมึงจะพูดยังไงมึงจะพูดยังไงให้คนตั้งใจฟังโอเคมึงดูก่อนวิธีการพูดเนี่ยนะมันเรียกว่า character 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 คืออะไร กูมี character แบบหนึ่ง คนพูดยูทูบเบอร์หลายคนก็มี character อีกแบบหนึ่งมีอีกแบบหนึ่งแต่ละคนมีคนละแบบกัน มึงจะต้องหา character ของตัวเองแล้วพูดออกมาใน way ของตัวเอง เป็นตัวเองดีที่สุด มึงไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครทั้งนั้นอ่ะ เป็นตัวเองดีที่สุด โอเคเนาะ คราวนี้ character เนี่ยมึงจะสร้างขึ้นมายังไง มึงเคยเห็นไหมบางคน ยืนพูดหน้าชั้นแม่งเอาโน้ตมาเพื่อนในห้องมึงต้องมีสักคนนึงอ่ะนะ แม่งเอาโน้ตมาแล้วก็อ่านเออ เออวันนี้ผมจะมาเอ่อพูดเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดมาตั้งแต่พันปีตัว มึงเป็นที่อะไรถูกไหมมึงไม่มี character นะ และแน่นอน ถ้ามึงเห็นคนอย่างนั้นอ่ะ มึงจะรู้ว่าเขาไม่ได้มี character นะ เขาไม่ได้มี ความมั่นใจ นะ character มันต้องสร้างมาจากความมั่นใจเอามึงตั้งใจฟังก่อนนะ อันนี้สำคัญมากนะอันนี้สำคัญมากๆ character มาจากความมั่นใจ มึงต้องมีความมั่นใจในการพูดก่อน มึงจะสร้าง character ที่ดีได้ ถ้ากูไม่มั่นใจถ้ากูบอกว่านี่คือวิธีการพูดนะนี่คือเรื่องนะมีอยู่สองอย่าง มึงจะฟังกูไหมกูไม่มั่นใจ ถูกไหม character มาจากความมั่นใจ หลายคนบอกเฮ้ยพี่แล้วความมั่นใจเนี่ยมันจะสร้างมาด้วยยังไง ผมอะ ไม่สามารถมั่นใจได้ กูจะบอกให้นะ กูไม่มั่นใจ ครั้งแรกที่กูพูดหน้าชั้นออกมาพูดหน้ากล้องกูก็ไม่มั่นใจถูกไหมกูไปพูดที่โรงเรียน เด็กเป็นร้อยคนกูก็ไม่มั่นใจ ไอ้เหี้ยกูก็ไม่มั่นใจกูก็เขินนะ แต่กูจะบอกให้ หลายคนบอกเฮ้ย ผมจะต้องมั่นใจแล้วพี่ผมดูคลิปพี่จบ ผมจะกลายเป็นคนมั่นใจ ไม่มีทางไม่มีทางสร้างความมั่นใจโดยการดูคลิปกู แล้วอยู่ดีๆนั่งเทียนบอกว่ามึงมั่นใจแล้ว ไม่มีทาง ความมั่นใจมาจาก ประสบความสำเร็จ ประสบการณ์ของมึงที่ประสบความสำเร็จจะทำให้มึงมั่นใจมากขึ้น กูพูดแล้วคนชมกู กูพูดแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งพูดดีว่ะ กูประสบความสำเร็จในการพูดกูก็เลยมั่นใจ กูประสบความสำเร็จในการพูดกูก็เลยมั่นใจ มึงต้องประสบความสำเร็จเล็กๆก่อน มึงต้องลองไปพูดในห้องเล็ก ๆ ของมึงนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามึงมีโอกาสพูดหน้าชั้นหน้าห้องมึงออกไปพูด พูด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  นั่นแหละ คนชมคนด่าไม่เป็นไรออกไปพูด ประสบความสำเร็จเล็ก ๆ จะเพิ่มความมั่นใจให้มึง เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มึงก็เลยต้อง try หรือว่าลอง นะ ถ้ามึงอยากจะมีวิธีการพูดที่สนุกสนาน ที่ดี มึงก็ต้องเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน มึงต้องไปลองให้มากที่สุดที่ทำได้ ลองอย่างตั้งใจให้คนชมว่ามึงประสบความสำเร็จ พอความสำเร็จเสร็จปุ๊บ มึงจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูเก่งว่ะ กูเก่งว่ะ มึงความมั่นใจมึงจะมา พอความมั่นใจมึงมาปุ๊บ มึงจะเริ่มสร้าง character ของมึงที่ชัดเจน พอมึงมี character ชัดเจน มึงจะมีวิธีการพูดที่คนอยากฟัง โอเคนะ โอเค เพราะนั้นนี่คือวิธีการ present สองคอลัมน์คอลัมน์ใหญ่ๆนะ เรื่องที่มึงจะเล่า แล้ววิธีการพูดวิธีการเล่าของมึง กูบอกไปแล้วว่ามึงจะเล่ายังไงให้สนุก เรื่องมึงจะทำไงให้มันสนุกมากขึ้นนะ เอาไปใช้ด้วย ถ้ามึงจะต้อง present ที่ไหนก็ตาม โอเค โอเค ใครคิดว่าคลิปนี้ดีลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save ไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูไว้ก่อนมึง present นะ แล้วก็ใครอยากเรียน IELTS กับกู เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill นั้น ใครอยากเรียนเลข ม.ปลายกู สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้น line ไอ ดี at phuphatutor ทักมาได้เลยนะจ๊ะ กดติดตามกูด้วย ไปละ ติดตามไอ้เหี้ย